5สินค้าของ IRI ครับตัดสินใจในการซื้อช้าหรือเร็วนะครับตัวแรกไอรินฟูวิก
เร็วครับ เพราะว่ามันเป็นสินค้าตัวเด่นของบริษัท
เร็วค่ะ เพราะมันเป็นของที่นำเข้ามา
ลูกค้าจะซื้อใช่ไหม
ใช่
ที่บางคนเขาขี้เกียจเขาปุ๋ยไงเขาก็บอกคิดดูก่อนคิดดูก่อนมันจะช้ากว่าตัวน้ำฉีดนะแต่ว่าไม่เป็นไรก็เอาช้าไปก่อน
ตัวที่สองนะครับโพลิเมอร์ครับ
ช้าครับ เพราะมันอาจจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่
ช้าค่ะ เพราะช่วงนี้มีฝนด้วย ดินยังไม่แห้ง
ถึงเวลาเลิกใช้ช้าเลยเอาไว้ก่อนโยม
ไซโลเทคครับมีน
อันนี้เร็วครับ เพราะว่ามันช่วยบำรุงได้หลายอย่างเลยและฉีดได้ตลอด
เร็วค่ะ เพราะอยากให้ข้าวต้นแข็ง
ไม่ใช่เร็วอย่างเดียวมึงต้องรีบด้วยไอ้ตัวนี้สำคัญเลย <laughs> สำคัญเลย
ไอรินซอยครับ
เร็วครับสรรพคุณไม่ต้องพูดถึงมีหลายคลิปแล้ว
เร็วค่ะ ขวดนี้ขวดเดียวจบเลย
รีบรีบเร็วเร็วเลยดินรากแรงร้อนหนาวช่วยควบจบในตัวเดียวนะไปบวกกับไซโลเทคโอ้โหเทพเทพเทพ
ตัวสุดท้ายนะครับอะมิโนไอรินฝาทองมีน
อันนี้ช้าครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่
เร็วค่ะ เพราะว่ามันก็มีครบเหมือนกันสารอาหารที่พืชต้องการ
มันใช้แทนปุ๋ยได้เลยตัวนี้มันเป็นอะมิโนถ้าใส่ไปกับไอ้สองตัวนั้นนะโอ้โหสุดยอดเร็ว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 เลยยิ่งฟ้าปิดยิ่งต้องเร็วแล้งร้อนหนาวยิ่งต้องเร็วโอ้ใช้สามตัวบวก โคตรเร็วทั้งการเจริญเติบโตนะพี่